สวัสดีครับ ผมนาย Te Kritsada คิววันนี้จะมาทำรายงาน torque control นะครับ มามาดูการต่อกันเลยนะครับ สีแดงเป็นไฟบวกนะครับ ให้สีดำเป็นไฟลบนะครับ เอาไฟบวกเข้า ข้างซ้ายของ volume นะครับ อาร์ สอง สิบเค นะครับ และไฟลบเข้าขาขวาของ อาร์ สอง สิบเค นะครับ จาก volume มาที่โหมดนะครับ เข้าที่โหมด และไฟลบมาเข้าที่โหมดนะครับ ไฟบวกเข้าดิจิตอลโวลต์นะครับ และไฟลบเข้าดิจิตอลโวลต์นะครับดูการเขียนโปรแกรมนะครับ มาดูการเขียนโปรแกรมนะครับกดไปที่ไฟล์ new นะครับ ปรับไปที่ servo ปรับไปที่ เค ที นะครับ setting ปรับไปที่ หนึ่งจุดโอวัตต์นะครับ กดโอเค โอเคนะครับ ปรับไปที่ไดที่หนึ่งนะครับ พารามิเตอร์ ศูนย์หนึ่งนะครับ Control Mode นะครับ Selection เราจะปรับไปที่ สอง นะครับ Torque Control นะครับ ปรับไปที่ สอง Analog Command นะครับ ศูนย์สิบสาม นะครับ Torque Limit เราจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ศูนย์ สาม แล้วก็ไปที่ สามศูนย์สอง นะครับ สามศูนย์สอง Speed Command Scale นะครับ เราจะปรับไปที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ สามหนึ่งสอง นะครับ Soft Start นะครับ เราจะปรับไปที่ สิบ นะครับ สามหนึ่งสาม Soft Start เหมือนกันนะครับ ปรับไปที่ สิบ สามหนึ่งสี่ ก็ปรับไปที่ สิบ นะครับ สามหนึ่งแปด นะครับ Torque Command Direction Designing นะครับ เราจะปรับไปที่ หนึ่ง นะครับ Meter for Designing นะครับ ปรับไปที่ หนึ่ง สามหนึ่งเก้า นะครับ Torque Command Scale นะครับ เราจะปรับไปที่ สิบ แล้วก็ สามสองหนึ่ง นะครับ Speed Limit Value Setting นะครับ เราจะปรับไปที่ สามร้อย นี่นะครับ โปรแกรมที่ได้เขียนไว้ ขออนุญาตเปิดเครื่องครับ กดอัปโหลดนะครับ สายฟ้าสีเหลืองนะครับ กด Yes กดอัปโหลดลงนะครับ กดไปที่ไดนะครับ กดไปที่มอนิเตอร์ กดไปที่อันนี้นะครับ ก่อนอื่นติ๊กอันนี้ทั้งสามอันนะครับ กดที่เขียวๆนะครับ Torque คือสีเหลืองนะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ ผมจะปรับ torque ขึ้นนะครับ นี่ครับ speed เราตั้งไว้ไม่เกินสามร้อยนะครับ ขออภัย นี่นะครับ เรามาดูที่กราฟนะครับ การเปลี่ยนแปลงเมื่อเราจับ torque นะครับ นี่นะครับ เราตั้ง torque ไว้ การเปลี่ยนแปลงของกราฟนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ใช้ไม่ได้ต้องไป